สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภคมณ สายขุนทดกับรายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ชั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้รู้ข้อมูลของหุ้นที่น่าสนใจกันอีกแล้วค่ะ และหุ้นยอดนิยมประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราเลือกหุ้นของบริษัทเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชน หรือว่า EKH นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมราคาเป้าหมายมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ 10 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองค่ะ หากพิจารณากราฟทางเทคนิคนะคะ จะพบว่าราคาหุ้นของ EKH เนี่ยดีดตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงในช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมา สอดคล้องไปกับมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะคะ ที่ก็เห็นตรงกันว่า EKH เนี่ยจะเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ได้รับประโยชน์เต็มๆ กับการเตรียมเปิดประเทศของจีนนั่นเองค่ะ สำหรับความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ในครั้งนี้นะคะ คุณถกลบรรจงรัก ผู้อำนวยการอาวุโสจากค่ายหยวนต้า ก็มองว่า EKH เนี่ยก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่น่าซื้อจากการผ่อนคลายมาตรการกักตัวของประเทศจีน ที่มีผลมาตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมค่ะ และถ้าเราลองสังเกตกันดูนะคะ จะพบว่าในช่วงก่อนโควิดเนี่ยสัดส่วนรายได้รักษาผู้มีบุตรยากหรือ IVF เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 20% ของรายได้รวม แน่นอนว่าใน 20% นั้นเนี่ย 95% ก็เป็นสัดส่วนจากลูกค้าชาวจีนค่ะ และแน่นอนว่าในช่วงที่ปิดประเทศกันไปนะคะ สัดส่วนรายได้ IVF เนี่ยก็ลดลงเหลือแค่ 6-7% เท่านั้น ดังนั้นถ้าลูกค้าชาวจีนเนี่ยเดินทางกลับเข้ามาในไทยได้เมื่อไหร่ หุ้น EKH ก็จะได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้แผนระยะยาวของ EKH ก็น่าสนใจอีกเช่นกันค่ะ เพราะเขาเนี่ยเดินหน้าลุยตลาด Palliative Care นะคะ หรือการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผ่านการเปิดโรงพยาบาลคูณ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดี และในอนาคตก็มีแพลนในธุรกิจสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ และเราไปฟังคอมเมนต์จากคุณถกลกันค่ะ
ก็สำหรับหุ้น EKH นะครับ ก็เป็นหุ้นเด่นที่เราแนะนำซื้อในช่วงนี้นะครับ ก็รับธีมในเรื่องของการเปิดประเทศนะครับ แล้วก็ของโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าชาวจีนนะครับ จากการที่จีนมีการผ่อนคลายมาตรการนะครับ การกักตัวนะครับที่เดินทางจากต่างประเทศ ซึ่งก็มีผลตั้งแต่ 8 มกราคม แต่บอกว่ากำไรน่าจะกลับมาเติบโตอีกครั้งนะครับ ในปี 66 นะครับ เราประมาณการเนี่ยเติบโตประมาณ 8% นะครับ เป็น 270 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็มาจากการกลับมาของคนไข้ปกติ แล้วก็ลูกค้าจีนที่น่าจะกลับมาหนุนในเรื่องของลูกค้า IVF นะครับ ในขณะที่ระยะยาวเราก็มองเป็นบวกนะจากแผนในการขยายธุรกิจนะครับ พวก private care นะครับ อย่างการเปิดโรงพยาบาลคูณนะครับ ก็คูณนะครับ ก็ทำรายได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็บริษัทมีแผนนะครับ จะเพิ่มโรงพยาบาลคูณในประมาณ 1 แห่ง เปิดเพิ่ม 1 แห่งต่อปีนะครับ ตรงนี้ก็ หนุนการเติบโตในระยะยาวเรามองว่าราคาหุ้นก่อนหน้านี้มันลงไปสะท้อนผลประกอบการที่ชะลอตัวในปี 65 ไปแล้ว ปี 66 เนี่ยเริ่มจะพลิกกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เราเลือกนะครับกับกลุ่มโรงพยาบาลตัวเล็กนะครับ
และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เชียร์แล้วก็สนับสนุนให้ซื้อหุ้นของบริษัทเอกชัยการแพทย์จำกัดมหาชน หรือว่า EKH นั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และ EP หน้าเราจะพาไปส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดกับหุ้นตัวไหน ก็อย่าลืมติดตามกับรายการ Stock Watch Consensus กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ